เอาละยังไงลิเวอร์พูลพอมีลุ้นร้านพูยกหงส์แดงเต็งหนึ่งคว้าตัวโรดริโก้หากว่าลาชุดขาวนะ เอาละยังไงบาเยิร์นคืบหน้าใกล้สมหวังตกลงค่าตัวกับหน้าของฝั่งวิดีอาร์ไปร่วมทีม เอาละยังไงเชลซีเสียเปรียบทุกประตูงานยากปล่อยราฮิมสเตอร์ลิง เอาแล้วเวียดเปล่งประกายเอ็นกูโมฮาฉายแววอนาคตแต่ว่าแนวรับลิเวอร์พูลต้องเสริมไหม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่องานนี้ด้านของทางฝั่งนะผมอนาคตของโรดริโก้กับเรอัลมาดริดยังคงไม่แน่นอนล่าสุดนั้นทางด้านของยูนิเบสนะฮะเปิดราคาอัปเดตใหม่ให้กับทางด้านของอาทีมแข้งแซมบ้าในการที่จะย้ายออกเต็งหนึ่งคือลิเวอร์พูลที่อัตราเก้าต่อสี่ขณะที่บาเยิร์นตามมาไม่ห่างท่ามกลางกระแสหงแดงเตรียมจะล่านรุกเสริมอีกรายแม้เพิ่งได้ตัวเอกิติเก้และก็ยังตามจีบอิซักต่อเนื่องขณะที่อาร์สเริ่มมีแววจะย้ายสวนทางไปที่เสือใต้ในครั้งนี้ โดยยูนิเบตรับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษยังคงยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวโรดริโก้กองหน้าของฝั่งเรอัลมาดริดไปเสริมทัพช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ อนาคตของกองหน้าชาวบราซิเลียนยังคงไม่แน่นอนว่าจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นซานดิเอโกเบเนเบลต่อไปหรือไม่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ส่งผลให้มีข่าวหลายสโมสรตามให้ความสนใจในเวลานี้อย่างมากขณะที่ลิเวอร์พูลยังต้องการเสริมแนวรุกต่อแม้ว่าเพิ่งจะได้ตัวโอโกเอกิติเกกองหน้าชาวฝรั่งเศสและก็สนใจอเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและก็ตามทีแต่จะต้องเสียบรุยดิอาซไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกร้านภูเมืองผู้ดียกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวโรดริโก้หากลาเรอัลมาดริดโดยราคาอยู่ที่ เก้าต่อสี่ แทงสี่จ่ายเก้าไม่รวมทุนส่วนบาเยิร์นเป็นเต็งสอง เก้าต่อหนึ่ง แทงจ่ายเก้าไม่รวมทุนนะซึ่งอัตราต่อรองของต้นสังกัดโรดริโก้หากว่าลาเรอัลมาดริดหนึ่งนะครับผมจะเป็นลิเวอร์พูล เก้าต่อสี่ แทงสี่จ่ายเก้าไม่รวมทุนอันดับสองเป็นบาเยิร์นมิวนิก สิบต่อหนึ่ง แทงเจ็ดสิบไม่รวมทุนอันดับสามเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบต่อหนึ่ง แทงเจ็ดสิบไม่รวมทุนอันดับสี่เป็นอาร์เซนอล สิบสองต่อหนึ่ง แทงเจ็ดสิบสองไม่รวมทุนและอันดับที่ห้าเป็นของนิวคาสเซิล ยี่สิบต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายยี่สิบไม่รวมทุนนะ เอาละยังไงเมื่อบาเยิร์นมิวนิกมีความคืบหน้าอย่างมากในการเจรจากับลิเวอร์พูลเรื่องของการคว้าตัวบรุยดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสกายสื่อของทางด้านอังกฤษรายงานข่าวบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นสูงกับลิเวอร์พูลซึ่งคาดการณ์กันว่าจะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวดิอาซมาเสริมแนวรุกในไม่ช้านี้โดยก่อนหน้านี้บาเยิร์นมิวนิกถูกปฏิเสธข้อเสนอแรกจำนวน ห้าสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์มาแล้วแต่ว่าแชมป์บุนเดสลีกาซีซั่นที่ผ่านมายังคงไม่ยอมแพ้กลับมาพร้อมข้อเสนอใหม่ที่ตัวเลขอยู่ที่ประมาณราว หกสิบเก้า ล้านปอนด์หรือราว แปดสิบ ล้านยูโร ตามการรายงานข่าวระบุนะว่าบาเยิร์นเองนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนการหารือเรื่องของรายละเอียดสุดท้ายเกี่ยวกับมูลค่ารวมของข้อตกลงนี้และมีแนวโน้มสูงที่ลิเวอร์พูลจะตอบตกลงเสียสักทีดิอาซยังคงเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกถึงสองปีถือเป็นการทำธุรกิจที่น่าพอใจของลิเวอร์พูลหลังจากที่จ่ายเงินซื้อมาจากเปอร์โต้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ฐานนี้ลิเวอร์พูลอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบังคับเล็กน้อยเพราะดิอาซแสดงความชัดเจนว่าต้องการจะย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นดังนั้นแล้วจึงต้องเจรจาและก็พิจารณาข้อเสนอแบบไม่มีทางเลือกในขณะนี้ หากหนึ่งในเชลซีอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบังคับให้ต้องจ่ายหรือว่าช่วยจ่ายค่าเหนื่อยราฮีมสเตอร์ลิงจำนวนหนึ่งถึงจะปล่อยย้ายไปร่วมทีมฟูแล่มช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเชลซีต้องการจะขายสเตอร์ลิงตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วภายหลังจากการมาของเคชโค้ชเอนโชมาเรสกาที่ยืนยันว่าอดีตปีกนะผมทีมชาติอังกฤษไม่อยู่ในแผนการสร้างทีมในขณะที่การย้ายไปเล่นกับอาร์เซนอลสัญญายืมตัวผลงานน่าผิดหวังจึงว่าไม่มีการซื้อขาดเกิดขึ้นโดยกันนี้ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวบอกว่าเชลซีกำลังที่จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะขายขาดสเตอร์ลิงออกจากทีมให้ได้โดยไวที่สุดโดยรับทราบความสนใจนะฮะจากคณะของฟูแล่มสโมสรร่วมกรุงลอนดอนแต่ว่างานนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะจ่ายค่าเหนื่อยที่สูงเกิน สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ดังนั้นแล้วทางออกเดียวของเชลซีก็คือการต้องช่วยจ่ายค่าจ้างจำนวนหนึ่งอย่างน้อยก็เป็นปลดเปลื้องภาระทางการเงินครั้งใหญ่โดยทางของฝั่งสเตอร์ลิงนะฮะยังคงมีสัญญาอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยเชลซีอยู่ในขณะที่สถานะที่ที่เสียเปรียบมากเพราะฟูแล่มทราบดีนะว่าสิงโตเงินคารามเชลซีต้องการจะปล่อยสเตอร์ลิงมากขนาดไหนและก็จากสถานการณ์ตอนนี้ดูแล้วเนี่ยมีโอกาสน้อยมากไหมที่จะได้เห็นการย้ายทีมแบบที่ไม่มีค่าตัวในครั้งนี้เพิ่มเติมกันเกิดขึ้น หากหนึ่งในเกมปริซันที่ฮ่องกงเปิดเผยให้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างของทีมของอาร์เน่ สล็อตตั้งแต่ความตื่นเต้นของโฟเรตเวียดที่เข้ามาเติมมิติแนวรุกแทนเทนอเล็กซ์เดอร์อาโนการแจ้งเกิดของเบรโอเอ็นกูโบฮาที่เปล่งประกายในวัยไม่ถึง สิบเจ็ด แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือแนวรับที่ยังคงไร้คำตอบชัดเจนโดยเฉพาะเมื่อเซนเตอร์แบ็กยังคงไม่พอใช้และก็เวลาที่เตรียมทีมเหลือลงน้อยลงทุกทีแล้ว โดยการที่ลิเวอร์พูลทุ่มเงินในการคว้าตัวโฟเรตเวียดเข้ามาในครั้งนี้คือเป้าหมายเพื่อจะเพิ่มมิติให้กับทางด้านของทางฝั่งแนวรุกนะฮะหลังจากที่ไม่ได้ลงสนามในเกมกระชับมิตรนัดแรกกับทางด้านของเปรสตันนอชเอ็นและก็ลงเล่นในช่วง สี่สิบห้า นาทีในเกมอุ่นเครื่องแบบปิดสนามเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วกับทางด้านของฝั่งสโต๊กซิตี้เกมนี้ถึงจึงเป็นโอกาสแรกที่แฟนบอลจะได้ผลจากฟอร์มการเล่นของเพเบรเกอร์ในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เต็มๆตาเลยนะ แน่นอนว่าค่าตัวระดับมหาศาลย่อมนำมาซึ่งแรงกดดันมหาศาลเช่นกัน แต่เวียดก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย เขาคนนี้ลงเล่นในบทบาทฟอร์ไนท์หรือว่ากองหน้าตัวหลอกและก็โดดเด่นด้วยการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาด และการจ่ายบอลที่แม่นยำจนดูแล้วเพลินตาจริงๆ เมื่อลิเวอร์พูลเสียเทรนเนสเนอร์อาโนไปให้กับหน้าของเรอัลมาดริดเวียดเองก็พร้อมเข้ามาช่วยเติมเต็มช่องว่างจากการสร้างสรรค์ที่หายไป โดยจังหวะหนึ่ง Mohamed Salah ควรที่จะยิงยิงเองในครั้งนี้หลังจากที่ได้บอลจากเวียดนะฮะที่จ่ายมาให้แต่ว่าคิงโมกลับเลือกจะส่งคืนให้กับเวียดที่พาตัวเองมารอหน้าปากประตูก่อนที่โอกาสนั้นจะหลุดลอยไปในครั้งนี้ โดยเวียดเองนั้นก็บอกได้เลยนะว่าเล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติในพื้นที่แคบได้เลยนะเล่นกับพนักของฝั่งบอลฉลาดมากมีจังหวะหมุนตัวสบายๆก่อนที่จะไหลบอลอย่างแม่นยำให้กับฮาร์วีย์ เอลเลียตแต่มันก็เข้าเท้าขวาจึงทำให้จบสกอร์ได้ไม่ได้ส่วนกองหน้าตัวเป้าอูโกเอกิติเก้ยังคงไม่ได้มีชื่อในทีมเพราะว่าเพิ่งจะร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นครั้งแรกเมื่อวันศุกร์ขณะที่บรูดิอาสและก็ดาร์วิน นูนเญซเองนั้นก็ไม่ได้มีชื่อเช่นกันท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องอนาคตในการจะย้ายออกไปโดยดิอาซกำลังถูกนะผมโจบตามจีบโดยบาเยิร์นมิวนิกส่วนดาร์วิน นูนเญซก็ได้รับความสนใจจากทีมซาอุดิอาระเบียอย่างต่อเนื่องแม้ว่ากระแสข่าวเรื่องการทุ่มเงินค่าตัว ในการจะคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักจากนิวคาสเซิลที่อาจจะทำลายสถิติสโมสรยังคงเดินหน้าต่อแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือเวียดจะเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าสำหรับหน้าของฝั่งลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนในครั้งนี้ คงไม่มีตัวอย่างไหนที่ชัดเจนไปมากกว่านี้อีกแล้วกับคำถามที่ว่าลิเวอร์พูลยังต้องการจะเซนเตอร์แบ็กเพิ่มเติมอีกไหมมันก็คือความจำเป็นเร่งด่วนของลิเวอร์พูลที่ต้องทำสิ่งสิ่งนั้นโดยเกมกับ เอ ซี มิลาน สี่สิบห้า นาทีแรกไบรอัน กราเฟนชเบิร์กเองนั้นถูกจับมายืนกองหลังจำเป็นเคียงข้างเฟอร์จิล ฟาน ไดจ์จากนั้นครึ่งหลังเฮดโค้ชอาเน่ก็เป็นผู้เรียกว่าผู้เล่น เก้า คนและก็ส่งคอสตาซิมิคาส หุบมานะผมเล่นกับข้างของเซนเตอร์คู่ อิบราฮิมา โกนาเต้ซึ่งเดิมทีแล้วลิเวอร์พูลมีปัญหาต้องเสริมทัพกันอยู่แล้วกับการตัดสินใจที่จะขายเจเรลคอนซาออกไปด้วยค่าตัวจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์และสถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปอีกนะฮะเมื่อทางฝั่งโจโกเมสต้องบินกลับไปเปอร์ซี่ไซด์เมื่อมีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายมันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาเจอเรื่องแบบนี้ซึ่งแน่นอนนะว่า เราเองนั้นไม่สามารถจะไว้วางใจเรื่องของร่างกายของดาวเตะวัยแบบอะไรนี้ได้เลยนะโดยฤดูกาลก่อนเองเขาก็พลาดในการลงสนามช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลหลังจากที่อาการบาดเจ็บแฮมสตริงแล้วตอนนี้แค่ฝึกซ้อมไปไม่กี่ครั้งร่างกายก็ให้สัญญาไม่พร้อมจะขึ้นไปอีกครั้ง โดยลิเวอร์พูลยังให้ความสนใจในตัวมาสเกฮีที่กำลังพิจารณาทางเลือกอื่นๆควบคู่กันไปในขณะนี้ แต่ที่เวลานี้ก็เริ่มเหลือน้อยลงไปทุกทีเนื่องจากว่าเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกกับทางด้านของฝั่งบอร์นมัธนั้นจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ถึงสัปดาห์ โดยแม้ว่างานนี้ทางด้านของฝั่ง ทางด้านของเวลาเริ่มเหลือน้อยลงไปแล้ว เนื่องจากว่าเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกกับบอร์นมัธจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ถึงสามสัปดาห์ แม้กราเฟนเบิร์กจะเคยเล่นเป็นกองหลังมาบ้างเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ว่าปัญหาคือการจับเขาลงไปเล่นตำแหน่งนั้น งานนี้ย่อมทำให้ทางด้านของ แดนกลาง อ่อนลงเพราะคุณต้องถอยลงไปเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับของลีกลงไปเล่นกับแนวรับในครั้งนี้ โดยมิลานเองก็ใช้ประโยชน์จากจุดด้อยนี้ได้ตั้งแต่ทางด้านของฝั่งต้นเกมเมื่อราฟาเอล เรอัลนะฮะ หลุดเข้าไปยิงจากมุมแคบเป็นประตูแรกได้ จากนั้นครึ่งหลังก็ยังจอดได้อีกทายโดยที่โรเบน รอสซาชีกกับทางด้านของโนอาโอคาฟอร์ที่ต่างจะยิงผ่านจอร์จี้บอมบ์ดิชลี่ได้ทั้งคู่ ซึ่งชุดเวลาบาดเจ็บลิเวอร์พูลก็เสียไปอีกหนึ่งดอกจากความผิดพลาดของซิมิคาสที่จ่ายพลาดทำให้บามาดาวิชลี่ตกที่นั่งลำบากและโอคาฟอร์ก็ฉกฉวยโอกาสนะฮะซัดประตูที่สองของตนเองในเกมนี้ได้สำเร็จนั่นเองนะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันครับ